ที่ดินริมน้ำติดคลองท่ามะนาวจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แปลงนี้ติดโค้งน้ำสวยๆตามที่พี่เขาพายเรือเลยนะคะ ติดโค้งน้ำเกือบ เก้าสิบ เมตรค่ะ พิกัดอยู่ที่ตำบลเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ เนื้อที่ หนึ่งไร่หกสิบสาม ตารางวา วันนี้คลิปนี้มาอัปเดตนะคะ ซึ่งปีที่แล้วเคยลงขายไว้ที่ สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท ตอนนี้เจ้าของปรับลดลงมาค่ะ เหลือเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ริมตลิ่งนะคะ ก็จะเป็นตะพักนะ เวลาน้ำแห้งน้ำลดนะคะ ก็สามารถเดินลงไปได้นะคะ ไม่ได้เป็นตลิ่งที่แนวดิ่ง พื้นที่สวยมากๆค่ะ ไม่ต้องถมเลย ต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่เยอะเลยนะคะ ในบรรยากาศภาพมุมสูงค่ะ จะเห็นว่าลักษณะแปลงที่ดินเนี่ยติดโค้งน้ำสองฝั่งเลยนะคะ ติดโค้งน้ำประมาณ เก้าสิบ เมตร หนึ่งไร่หกสิบสาม ตารางวา ราคาขาย หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ลักษณะโฉนดนะคะ ก็จะเป็นรูปถุงเงินถุงทองค่ะ เราจะอยู่สุดซอยเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เปลี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้าน มีน้ำประปา มีไฟฟ้า แล้วเข้าจากถนนสุพรรณบุรี สามสี่ศูนย์ เนี่ยประมาณ สี่ห้า กิโลเมตร ห่างจากวัดเขาขึ้นวัดเขานางบวช สาม กิโลเมตรค่ะ คลิปนี้จะมีสองแปลงนะคะ แปลงแรก หนึ่งไร่หกสิบสาม ตารางวา ติดโค้งน้ำ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าแสนห้าหมื่น บาท และอีกหนึ่งแปลงค่ะ สองร้อย ตารางวา เก้าแสนสองหมื่น บาท แปลงนี้ติดถนนคอนกรีต ด้านหลังติดน้ำนะคะ หน้ากว้างประมาณ สิบเจ็ด เมตร สิบห้า เมตร โดยประมาณนะคะ เป็นแปลงเล็กๆ มีต้นไม้ใหญ่ไม่ต้องถมเหมือนกันค่ะ อยู่ใกล้กันเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนัดชมนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เก้า แปด แปด สองเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ ขับรถจากกรุงเทพก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ จากเซ็นทรัลเวสเกต หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร และจากตัวเมืองสุพรรณ ห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ บรรยากาศในแปลงค่ะ ของเราก็นี่นะคะ บริเวณพื้นที่ที่เคลียร์ริ่งทั้งหมดนี้นะคะ เตียนๆ ต้นไม้ใหญ่ริมน้ำก็เยอะนะคะ มานี่ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องปลูกอะไรแล้วนะคะ ปลูกบ้านอย่างเดียวค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าครบ ราคาปรับลดลงมาถือว่าไม่แรงนะคะ เดิมอยู่ที่ สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ หนึ่งไร่หกสิบสาม ตารางวา ตอนนี้เจ้าของลดเหลือ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แนวเขตของเราก็ไปชนตรงสีเขียวๆของเพื่อนบ้านคือแนวเขตนะคะ นี่ต้นหางนกยูงนี่ก็เป็นของเราค่ะ ตรงนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ตรงเป็นหลังคามีบ้านเนี่ยค่ะ ไม่เปลี่ยวนะคะ ที่ดินของเราก็เป็นแปลงสุดท้ายเลยนะคะ ก็ได้บรรยากาศส่วนตัวเลยค่ะ เดี๋ยวตรงนั้นก็จะเป็นถนนคอนกรีตค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินไปดูกันนะคะ ร่มรื่นมากๆค่ะ ปลูกบ้านหลังเล็กๆสักหนึ่งหลังนะคะ ต้นไม้ไม่ต้องลงแล้วค่ะ ต้นไม้นี่จะเป็นไม้ป่านานาพันธุ์นะคะ เป็นไม้มงคลทั้งหมดค่ะ ไม่มีผลไม้นะคะ ถ้าต้องการผลไม้นะก็ปลูกเพิ่มเติมได้ค่ะ ตามที่แจ้งข้างต้นนะคะ คลิปนี้มีสองแปลงค่ะ แปลงนี้ก็คือที่เรากำลังรีวิวอยู่ หนึ่งไร่หกสิบสามตารางวา หนึ่งล้านเก้าแสนบาท แล้วก็มีถัดไปอีกแปลงหนึ่งค่ะ สองร้อยตารางวา เก้าแสนสองหมื่น เก้าแสนสองหมื่นบาทนะคะ นี่นะคะ ถนนคอนกรีตเนี่ยค่ะ เป็นสุดถนนพอดีก็เป็นที่ของที่ดินของเราเลยค่ะ ของเพื่อนบ้านก็ล้อมรั้วคาวบอยไว้นะคะ สองร้อยตารางวา เก้าแสนห้าหมื่นบาท หน้ากว้างประมาณ สิบเจ็ด สิบเจ็ด เมตรนะคะ แล้วก็ไม่ต้องถม เดี๋ยวเดินถัดไปอีกนิดนึงนะคะ ไม่ได้ติดกันนะคะ แต่จะเว้นไว้หนึ่งแปลงค่ะ จะมีแปลงของท่านอื่นคั่นอยู่ค่ะ สองร้อยตารางวา เก้าแสน เก้าแสนสองหมื่นบาทนะคะ ไว้ปลูกบ้านหลังเล็กๆค่ะ หน้ากว้าง สิบเจ็ด เมตรนะคะ ติดน้ำก็ สิบเจ็ด เมตรค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยค่ะ นี่นะคะ ยาวไปสุด ยาวไปสุดชนแม่น้ำเลยค่ะ แล้วก็ยังมีที่งอกด้วย รายละเอียดนะคะ จะวางไว้ให้ใต้คลิปนะ รายละเอียดและพิกัดนะคะ จะวางไว้ให้ใต้คลิป ขับรถมาดูเองได้นะคะ แต่แนะนำให้นัดก่อนดีกว่าค่ะ เวลาปักตามพิกัดเนี่ย เขาจะพาอ้อมทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในแปลง สองร้อย ตารางวาค่ะ ก็จะมีมะม่วง มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ไม่ได้ติดกันนะคะ จะถูกกั้นด้วยหนึ่งแปลงค่ะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นที่เคลียร์ริ่งโล่งๆนี้นะคะ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นจริงๆค่ะ หนึ่งไร่หกสิบสามตารางวา ย้ำราคากันอีกครั้งค่ะ หนึ่งไร่หกสิบสามตารางวา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาท สองร้อยตารางวา เก้าแสนสองหมื่นบาทค่ะ ตำบลเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ห่างจากวัดเดิมบางวัดเขาขึ้นประมาณ สาม กิโลเมตร เข้ามาจากถนนหลัก สามสี่ศูนย์ ค่ะ สี่ถึงห้า กิโลเมตร จากเมืองสุพรรณ ห้าสิบ กิโลเมตร หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร จากเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ ท่านใดสนใจก็นัดชมนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เก้า แปด แปด บรรยากาศภาพในแปลงค่ะ และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของที่ดินมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสเราและทีมงานได้มาถ่ายทำทำการตลาดขายค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามและการรับชม ฝาก อี พี นี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ ที่ดินริมน้ำจังหวัดสุพรรณค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ